เจ็บมากปะวะ
ดูท่าแล้วก็คงไม่ค่อยเจ็บหรอกมั้ง
เด็กทุนเหรอวะได้แค่นี้เหรอ
มึงพักเที่ยงแล้วกันกรอบปะ
ไปดิ
นี่แหละ กินมือตลอด
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับผม
ทำไมมีรอยช้ำน่ะ
เตะบอลล้มครับ
เตะบอลล้มอะไรเนื้อตัวมอมแมมแบบนี้อะฮะ
มัน
ไปโดนอะไรมา บอกแม่
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรจริงๆครับ
ทำไม มันจะไม่มีอะไรได้ยังไง
แม่ไม่ต้องยุ่งกับผมมากได้ไหมครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
โฟ
ครับ
แม่ทำกับข้าวที่หนูชอบด้วยอ่ะ หนูมานั่งกินก่อนไหม เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาให้นะ
แม่ ผมอยากย้ายออก
ทำไมล่ะลูก
ผมเรียนแล้วไม่มีความสุขครับ ผมเรียนที่ไหนก็ได้
แต่ว่าหนูเพิ่งได้ทุนมานะ
แม่ไม่ต้องสนหรอกว่าผมได้ทุนหรืออะไรอ่ะ ผมไม่อยากอยู่แล้ว หาที่ใหม่ผมด้วยนะ
เฮ้ยเนี่ยดูดิ ไม่มีตังค์วะ
ไม่มีจริง
จะโกหกกันทำไม
ไม่มีจริง
ไหนมีก็เอามาดิวะ
ไม่มี
ล้วงกี้ล้วง
เฮ้ย
จะไปไหนจะไปไหน
เธอเป็นอะไรไหม เด็กพวกนั้นทำมาเธอหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรผมครับผมไม่เป็นไรขอโทษ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณแม่
คือเรื่องมันเป็นยังไงเหรอคะ
พอดีว่าน้องมีเรื่องกับเพื่อนในห้องนะคะ มีเพื่อนในห้องบางส่วนแจ้งมาว่าน้องถูกกลั่นแกล้งมาสักพักแล้ว ในส่วนของเด็กกลุ่มนั้น ทางโรงเรียนจะรีบดำเนินการจัดการให้ค่ะ คุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ฉันอยากย้ายโรงเรียนให้ลูกค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณแม่ คือทางโรงเรียนจะรีบจัดการให้จริง ๆ ค่ะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ฉันต้องเลือกความรู้สึกของลูกค่ะ ลูกฉันเขาอยากย้ายอยู่แล้วอะค่ะ
ดิฉันอยากให้คุณแม่ลองพิจารณาอีกสักครั้ง
คือลูกฉันบาดเจ็บกลับมาตลอดอะค่ะ ฉันไม่สามารถให้ลูกฉันอยู่ต่อได้ ถ้าโรงเรียนของพวกคุณไม่สามารถดูแลลูกฉันได้ ฉันก็จะให้โรงเรียนอื่นดูแลค่ะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรนะลูก
เมื่อกี้ผมไปช่วยงานครูที่โรงเรียนมาเขาให้ใบย้ายมาครับทำไมแม่ถึงยอมให้ผมย้าย
ก็โฟอยากย้ายไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หนูโดนแกล้งมาเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ
แต่ครูที่โรงเรียนโทรให้โทรให้แม่อะไปหาครูนะ
ใช่แล้วครับ
ทำไมอะหนูโดนแกล้งทำไมหนูไม่บอกแม่ล่ะลูก
ผมไม่อยากทำให้แม่เป็นห่วงครับ
แต่ยิ่งหนูไม่บอกแม่อย่างเงี้ยแม่ยิ่งเป็นห่วงโฟนะแม่มีโฟแค่คนเดียวนะลูก
ผมขอโทษครับ
ส่วนใบย้ายอะถ้ามีอะไรให้แม่เซ็นอะเดี๋ยวแม่จะเซ็นให้เดี๋ยวหนูก็เซ็นในที่หนูจำเป็นที่จะต้องเซ็น แล้วก็ไปยื่นให้โรงเรียน
ครับ
เดี๋ยวแม่ไปล้างจานต่อนะ
แม่อย่าเพิ่งไป
หืม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมขอโทษที่ทำตัวไม่ดีให้แม่เป็นห่วง ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
แม่ก็ขอโทษที่แม่อาจจะดูแลหนูไม่ดีด้วยนะลูกนะ
ครับ
มาก่อนนะ อืมทีนี้ไม่เจ็บแล้วหรือไง
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บเลย
เออนี่แล้วไป
ครับ
ตั้งใจ ถ้าย้ายแล้วได้ก็ต้องตั้งใจเรียนให้ด้วยนะ
ครับ
ดีมากโอเค
Ela gosta de curtir, baile até de manhã. Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran.
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
แม่ ผมเด็กเก่งเด็กทุนหาที่ไหนผมเรียนก็ได้ผมเรียนได้หมด